มาชมบรรยากาศน้ำไหลสวยๆกันค่ะ วันนี้พามาชม ธรรมชาติ แม่น้ำนะคะ แม่น้ำแล้วก็น้ำไหลนะคะก็ธรรมชาติสวยๆมีน้องนกนางนวลด้วยนะคะ น้องนกนางนวลก็ยืนตะงานให้เราถ่ายเป็นนางแบบให้เราไม่ใช่ว่าเป็นไม่รู้ตัวผู้หรือตัวเมีย กับธรรมชาติสวยๆน้ำไหล แล้วก็จะมี อีกนักแสดง ก็จะมีเป็น น้องเป็ดน้องเป็ดด้วยนะมีน้องเป็ดด้วยนะทุกคน น้องเป็ดนะน้องเป็ดน้องนกธรรมชาตินะจากธรรมชาติแล้วทุกคนนะ ธรรมชาติสร้างสรรค์จริงๆค่ะ วันนี้เราพามาพักผ่อน ดูบรรยากาศแม่น้ำสวยๆน้ำไหลสวยๆกัน นะ แม่น้ำสายนี้ก็เป็นแม่น้ำที่อยู่ใน เมืองนี่แหละค่ะ อยู่ในเมืองนี้แหละที่แม่จ๋าอยู่นี่แหละนะ เข้ามาในตัวเมืองหน่อยนะคะน้ำก็จะแบบว่าไหลตลอดปีนะคะทุกคน ไหลตลอดปีเลยสวยๆนะคะก็เป็นอีกจุดหนึ่งที่นะคะคนจะนิยมมากันตรงจุดนี้นะคะพักผ่อนมา ชมบรรยากาศ นะก็จะมีร้านไอศครีมมีร้านอาหารนะคะแล้วก็จะมี เป็นเรือคายัก นะหรือว่าเรือล่องท่องเที่ยวนะคะก็จะมีเรือโดยสารแบบว่าเรือพาเที่ยวพาท่องเที่ยวไปตามลำน้ำนะคะตรงนี้ก็จะเป็นเขาเรียกว่าเป็นจุดแหล่งท่องเที่ยวก็แล้วกันนะเป็นจุดแหล่งท่องเที่ยวนะคะของเมืองนะ ก็บรรยากาศดีน้ำไหลตลอดตลอดทั้งปีค่ะแล้วก็ ใสมากนะทุกคนอยากจะบอกว่าใสปิ้งนะคะเห็นเขียวๆนั่นคือเป็น พืชใต้น้ำนะที่เห็นเขียวๆนะคะก็จะได้รู้ เห็นแบบนี้เราก็รู้แล้วว่าน้ำมันใสมากนะคะน้ำมันใสมากจริงๆน้ำมันใสมากจริงๆ นะใสปิ้งเลยแหละน้องนกนางนวลก็ยังอยู่กับเรานะคะนะคะยังโชว์ความสวย ไม่ไปไหนนะคะยังโชว์ความสวยหน้ากล้องให้เราอยู่ เนาะ น้ำมันก็ไหลไปนะคะมันเป็นแม่น้ำนะคะมันเป็นแม่น้ำนะคะไหลยาวไปเลยนะคะแต่จุดนี้นะคะก็ค่อนข้างจะสวยเพราะว่ามันจะเป็นแบบน้ำไหลแบบนี้นะเหมือนน้ำตกน้อยๆเป็นน้ำไหลนะคะก็เป็นคลื่นเป็น สวยค่ะนะคะแล้วก็ฟังเสียงน้ำไหลก็น่าเพลินดีเพลินดี ทั่วไปเลยนะคะ เอามาฝากทุกคนนะเวลาเราเห็นอะไรที่ นะเราเห็นอะไรที่สวยๆเราก็อยากจะเอามาฝากนะเราจะเอาอยากมาให้เพื่อนๆได้ชม นะเห็นอะไรสวยๆก็อยากเอามาให้เพื่อนๆได้ชมค่ะ นะคะโอเคโอเคนะคะ เล็กๆน้อยๆนะคะร่ำลากันไปขอบคุณทุกการรับชมจ้า